ซื้อพระมา1ชุดนะครับเพื่อนๆ ไปดูกันว่าแมนได้อะไรบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอยู่ที่บ้านแบบนี้ เพื่อนๆได้ตังค์แน่นอนนะครับ อันดับแรก นี่ เป็นเหรียญรุ่น 4 หลวงพ่อกีวัดหูช้างแบบนี้เพื่อนๆ นี่ด้านหลังเป็นยันไตรสรณคมนะ อันนี้ได้มาเป็นรมดำนะครับ นี่รมดำ นี่รมดำก็ 300-400 นะครับ กระไหลเงินก็ 500-600 นะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆจดจำภาพมีหลายๆเหรียญแมนเช่านะ นี่ด้านหลังเป็นยันไตรสรณคมแบบนี้ เหรียญรุ่น 4 หลวงพ่อกีวัดหูช้างแบบนี้ รมดำประมาณ 400 ครับ มีกระไหลเงินกระไหลทองนะครับ อันนี้กระไหลเงิน กระไหลเงินประมาณ 600 ครับเพื่อนๆ ต่อมาครับ เหรียญนักกล้ามหลวงพ่อเก๋วัดปากน้ำแบบนี้ นี่ ชั่วโมงก่อนนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์สัก 700-800 นะ แต่ช่วงนี้อาจจะ drop ลงมาหน่อยนะครับ สวยๆแมนซื้อ 300 แล้วกันนะเพื่อนๆ เหรียญนักกล้ามหลวงพ่อเก๋วัดปากน้ำแบบนี้ สวยๆประมาณ 300 ครับ ต่อมาครับ นี่ เหรียญทางใต้นะเพื่อนๆ เหรียญหลวงพ่อพร้อมวัดลาดเจริญเกาะพะงันแบบนี้ สวยๆก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 1,000 นะเพื่อนๆ ถ้ากระไหลเต็มเต็มจี๊ดจี๊ดพันกว่าบาทแมนเอา เหรียญหลวงพ่อพร้อมวัดลาดเจริญเกาะพะงันแบบนี้ สวยๆประมาณ 1,000 ครับ ต่อมาครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาต ออกปี 12 นะ น่าจะหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับ แบบนี้สวยๆก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 1,500 นะเพื่อนๆ ถ้าผิวไฟแดงๆแจ๊ดๆนะอยู่ในเกณฑ์ 1,500 อย่างนี้ก็ 700-800 นะครับเพื่อนๆ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตปี 12 หลวงปู่ดูเสกแบบนี้ สวยๆประมาณ 1,500 ครับ ต่อมาครับเพื่อนๆ นี่เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ สุพรรณบุรี เหรียญหลวงพ่อหล่ำวัดวังจิก นี่แบบนี้นะครับ อันนี้กระไหลเงินนะเพื่อนๆ สวยๆนะครับ มีบล็อกเล่นนะ เดี๋ยวหาไม้แหลมก่อน นี่เขาจะเห็นเป็นเงาๆนะครับ จะเห็นเป็นเงาๆว่าประจวบนะครับ เขาเรียกบล็อกประจวบนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ นี่เห็นเป็นเงาๆเห็นไหม นี่เงาๆนะ นี่ปอปลาบล็อกประจวบแบบนี้ สวยๆก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 2,500 นะเพื่อนๆ เหรียญหลวงพ่อหล่ำวัดวังจิกแบบนี้ สวยๆนะครับ ประมาณ 2,500 ครับ ต่อมาครับเพื่อนๆ เหรียญเสือ